สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงคนเกิดเดือนธันวาคมค่ะ ดวงทำนายดวงตั้งแต่วันนี้จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 ค่ะ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในไพ่พรหมญาณนะคะ ช่วยบอกเลยค่ะว่าชีวิตคุณสุขทุกข์ดีร้ายอย่างไรเป็นอย่างไร มีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงนี้ แล้วควรทำอย่างไรชีวิตจะได้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า มีชื่อเสียง มีโชคลาภ มีพบได้สิ่งดีๆนะคะ ให้ไพ่ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยบอกด้วยค่ะ การทำนายอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางไปนะคะ รับแต่สิ่งดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ แม่หมอผิดพลาดสิ่งใดไป ขอทุกคนให้อภัยด้วยค่ะ ค่ะ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ แม่หมอขออนุญาตคนเกิดเดือนธันวาคมทุกคนค่ะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในไพ่พรหมญาณช่วยชี้แนะแนะนำช่วยบอกด้วยค่ะ ควรทำอย่างไรชีวิตจะได้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า พบแต่สิ่งดีๆ มีโชคลาภเนี่ยค่ะ เรามาดูสถานการณ์ตัวคุณนะคะ สถานการณ์ตัวคุณณปัจจุบันเป็นอย่างไร ณ ปัจจุบันมีอะไรเกิดขึ้นคุณเป็นอย่างไรค่ะ ชีวิตคุณเป็นอย่างไรณปัจจุบันนี้ค่ะพระพิฆเนศทรงหนูค่ะ ใบนี้พระศิวะค่ะ พระลักษมีค่ะ เหมือนจะไปในทางที่ดีนะคะ ไพ่บอกว่าตัวคุณนะคะ การเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอะค่ะ การเหมือนคุณนะคะต้องใช้สติปัญญาความสามารถฝีมือความรู้ที่มีในตัวคุณนะคะ เอามาเรียนรู้มาศึกษามาพัฒนาและผลักดันชีวิตคุณให้ประสบผลสำเร็จก้าวหน้าไปข้างหน้านะคะ เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณไปในทางที่ดี เหมือนตัวคุณเองมีพลังอำนาจอยู่ในตัวเอง ชีวิตคุณรู้สึกเหมือนตัวคุณนะคะ เหมือนว่าคุณน่ะไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามาในชีวิตคุณได้ มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนให้คุณให้โทษแบบไม่มีเหตุผลนะคะ ชีวิตคุณคุณรู้สึกหรือตัวคุณรู้สึก แล้วคุณก็เปลี่ยนแปลงพัฒนาไปในทางที่ดีแล้วค่ะ จากมีอุปสรรคปัญหาแล้วพบกับความสำเร็จค่ะ ความสำเร็จโชคลาภสิ่งดีๆ มีความสุข ความสำเร็จแบบไม่คาดไม่ถึงนะคะ สำเร็จแบบง่ายๆ และชีวิตคุณก็จะสิ่งดีๆเข้ามาแล้วค่ะ ค่ะ ขอให้ไพ่ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกเพิ่มด้วยค่ะ เรามาดูกันค่ะ ตัวคุณเป็นอย่างไรค่ะ ใบแรกตัวคุณ พระแม่อุมาค่ะ มีพละกำลัง ความกล้า ความ ก้าวไปข้างหน้าไม่ยอมแพ้ พัฒนาปรับปรุงตัวเองในทุกเรื่องนะคะ ตัวคุณเหมือน ต่อสู้การก้าวไปข้างหน้าบุกเบิกลุย นักปฏิรูปนักเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณเป็นนักปฏิรูปเปลี่ยนแปลงแบบแผนเก่าๆ เพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จความก้าวหน้าความเจริญนะคะ แล้วคุณเข้าใจของชีวิตของโลกของสภาวะความเป็นไปของชีวิตนะคะ ใบต่อมาค่ะ พระกฤษณะค่ะ สัจธรรมค่ะ ไปสัจธรรมมาก็เหมือนเข้าถึงธรรมะนะคะ สัจธรรมชีวิต อนิจจังทุกขังอนัตตา ความไม่แน่นอนไม่คงที่ เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ใบต่อมาค่ะ นางสีดาค่ะ พระรามกับนางสีดาค่ะ นี่ก็นางสีดา ใบต่อมาค่ะ พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรค่ะ ท้าวทัตตรสค่ะ ใบนี้ดี ท้าวทัตตรสสิ่งฟุกฟุกสิ่งดีดีคาดไม่ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลช่วยเหลือค่ะ แล้วตัวคุณก็มีความเป็นอัจฉริยะ มีความรู้ความสามารถในตัวเองมากมายหลายด้าน ล่วงรู้เหตุการณ์ในอนาคตได้ด้วยค่ะ มีพลังในตัวเอง มีฝีมือ มีความสามารถ ใบต่อมาค่ะ พระขันธกุมารค่ะ พระศิวะค่ะ ใบเดิม ใบสรุปค่ะ สรุป ชีวิตคุณ พระพายค่ะ พระพายยังลมวุ่นวาย ลมยังไม่แน่นอน ยังไม่นิ่ง ความวุ่นวายอยู่ค่ะ เรามาดูกันค่ะ ชีวิตคุณในเดือนนี้จะเป็นอย่างไร ตั้งแต่วันนี้ถึงเดือนกุมภาพันธ์ ใบแรกมาตัวคุณเอง นี่ค่ะ มีความมุ่งมั่น กล้าแกร่ง เข้มแข็ง กล้าได้ กล้าเสีย กล้าเสี่ยง กล้าไปข้างหน้านี่ค่ะ พัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ยอมแพ้ มีอะไรเกิดขึ้นคุณก็ไม่ยอมแพ้นะคะ เหมือนตัวคุณนะคะ เหมือนรักสงบแต่แฝงไปด้วยภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ แล้วคุณก็ทำจิตใจเหมือนทำให้ตัวคุณสนุกสนานร่าเริงนะคะ ท่ามกลางความวุ่นวาย ตั้งแต่อดีตดูเหมือนคุณ วิตกกังวล เหมือนอ่อนไหว มันทุกอย่างยังไม่ลงตัวนะคะ นี่ค่ะ ไพ่ใบนี้ก็อ่อนไหว ใจอ่อนคิดสงสาร ความคิดตัดสินใจต่างๆยังไม่ได้ สับสนลังเลอ่อนไหว ไม่มั่นใจ ลังเลค่ะ แต่เนี่ยค่ะ คุณมั่นใจด้วยความเด็ดเดี่ยวมั่นคงมีสติ มองเหมือนให้มองโลกในแง่ดี มีความสุขกับชีวิตกับสิ่งต่างๆที่เข้ามานะคะ คุณก็พบกับความสำเร็จแบบคาดไม่ถึงได้ เพราะในตัวคุณ คุณเองมีความรู้ความสามารถ มีฝีมือ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครอง ก้าวผ่านอุปสรรคไปได้ แล้วคุณเนี่ยค่ะ ก็มีความสามารถด้วย เหมือนกันกับใบนี้ค่ะ ไพ่ของพระขันธกุมาร ความเก่ง มีฝีมือ เหมือนริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ก็มีฝีมือ มีความรู้ ความสามารถ ณ ปัจจุบันเหมือนความใช้ความพยายาม อดทนต่อสู้สะสาง ในเรื่องต่างๆที่ผ่านมานะคะ ต้องใช้เวลา แต่ก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดีค่ะ แล้วใบเดิม คุณก็ได้ไพ่ศิวะใบเดิมอีกค่ะ เพราะเหมือนชีวิตคุณ เข้าสิ่งต่างๆเข้ามา แบบคาดไม่เหมือน มีให้คุณให้โทษให้ดีร้ายแบบไม่มีเหตุผลนะคะ ในตัวคุณความรู้สึกของคุณ ว่าสิ่งต่างๆเหมือนชีวิตคุณไม่มีเหตุผล มีแต่ปัญหาเข้ามานะคะ ไม่สามารถบังคับนะคะ คุณไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ต่างๆได้ดังที่คุณคิดคุณหวังไว้นะคะ แต่ด้วยความอดทนของคุณนะคะ ก็จะก้าวผ่านอุปสรรคไปได้ แต่ณช่วงนี้ดูเหมือนคุณกำลังเผชิญนะคะ กับ ปัญหา เหมือนไพ่จะบอกว่า เข้าถึงสัจธรรมนะคะ ตัวคุณนะคะ เหมือนเรียนรู้ทั้งธรรมะชีวิต ทั้งทางโลกทางธรรมเนี่ยค่ะ เข้าถึงและเข้าใจในชีวิต เพราะคุณยังสับสนลังเลอ่อนไหวไม่สามารถคิดตัดสินใจต่างๆได้วุ่นวายทำให้ปวดหัว วิตกกังวลกับเรื่องต่างๆเข้ามามากมาย ไม่สามารถตัดสินใจได้ แล้วเหมือนคุณร้องขอให้ได้มาอ้อนวอนเรียกร้อง ร้องขอสิ่งที่ยากหรือคุณร้องขอสิ่งต่างๆดูนิ่ง ด้วยตัวคุณเองนะคะ มีพละกำลังแล้วค่ะ ที่จะต่อสู้ฝ่าฟันเนี่ยค่ะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แล้วคุณก็ต้องปรับปรุงเหมือนทุกอย่างในอดีตและปัจจุบันแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยค่ะ อนาคตปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองก็พบกับความสำเร็จใบนี้ค่ะ เหมือนมีอุปสรรคคุณก็จะก้าวผ่านไปได้ ด้วยตัวคุณนะคะ ไพ่เหมือนให้อดทนต้องก้าวผ่านมีพลังงานของความวุ่นวายปัญหามาค่ะ ตั้งแต่อดีตมาปัจจุบัน ให้สู้นะคะ เพราะคุณมีพละกำลังมีความสามารถมีสิ่งดีสิ่ง ความสามารถในตัวคุณมากมายค่ะ ต้องเอามาใช้ แล้วก็จะผ่านไปได้ในสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ให้ไพ่แนะนำเพิ่มค่ะ เหมือน พลังงานของคุณนะคะ ก็เหมือน3ใบแรกที่จับมา คุณรู้สึก ไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ต่างๆได้ แล้วคุณต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แล้วก็จะพบความสำเร็จ เนี่ยแบบสิ่งดีๆนะคะ ความสำเร็จโชคลาภชื่อเสียง เงินทองมีความสุขสบายเนี่ยค่ะ พระแม่รัศมีอยู่บนกองเงินกองทองความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์เนี่ยค่ะ ขายใบนี้ท้าวทัตตรส ก็สิ่งดีๆ ฟุกๆ แบบคาดไม่ถึงในสิ่งที่ดีๆ ดูเหมือน ทุกอย่างคุณเหมือนไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ต่างๆได้ ต่อมาผ่านพ้นอุปสรรคไปแล้ว คุณก็มีสิ่งดีๆ แบบคาดไม่ถึงเข้ามาอีกเหมือนกันค่ะ ให้ไพ่แนะนำเพิ่มค่ะ ในเดือนนี้ควรจะทำอย่างไรดีค่ะ ใบแรกค่ะ พระพิฆเนศค่ะ ความสำเร็จมีคนช่วยเหลือสิ่งดีแล้วค่ะ หลังจากต่อสู้ฝ่าฟัน พบความสำเร็จสุขสบาย พระแม่อุมาค่ะ ใบเดิมค่ะนี่ค่ะ ตัวคุณลุกขึ้นมาสู้นะคะ เหมือนไพ่การมีพละกำลังนะคะ เหมือนตัวคุณมีพละกำลังละ ใบแรกตัวคุณมีความพละกำลังความรู้ความสามารถไม่ยอมแพ้ เปลี่ยนแปลง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ พบความสำเร็จใบสรุปค่ะ ใบสรุป หนุมานกับนางเบญจากายค่ะ คุณจะพบกับความสำเร็จหลังคุณต่อสู้นะคะ ใบนี้แล้วคุณสำเร็จแต่ไพ่ก็แนะนำบอกด้วยว่าค่ะ ชีวิตคุณนะคะ เหมือนคุณนะคะเก่ง ทำอะไรก็สำเร็จได้ แต่ดูเหมือนชีวิตคุณยังขึ้นขึ้นลงลงให้แก้ไข มีปัญหาให้แก้ไขอยู่ตลอดเวลา แล้วไพ่ก็บอกให้คุณมีสติอยู่ตลอดเวลา เหมือนจะมีคนนำปัญหามาให้ การขัดแย้งวุ่นวาย แล้วคุณจะพบความสำเร็จ แต่คุณต้องมีสติ ไพ่นี้ค่ะ ไพ่แนะนำให้มีสติอยู่ตลอดเวลาในการคิดการกระทำอะไร ยังขึ้นขึ้นลงลงมีปัญหาให้แก้ไข ค่ะ คุณจะพบความสำเร็จสิ่งดีๆนะคะ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าความสุขความสบาย แต่ด้วยความดีความสำเร็จนะคะ ก็ยังต้องแก้ไขอยู่เรื่อยๆตลอดเวลาค่ะ แล้วคุณเป็นนักพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ค่ะ ขอให้คนเกิดเดือนธันวาคมพบแต่สิ่งดีๆ มีความสุขสุขสมหวังประสบผลสำเร็จค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ